สวัสดีครับ EP นี้จะเป็นการใช้งานจริงของรถ campervan ที่ทำขึ้น มาใหม่นะครับ จริงๆ คันนี้จะขาย ตั้งแต่วันที่ 5 เมษาที่ผ่านมาแล้ว ติดมัดจำแล้ว แต่ว่า คนซื้อเขามีปัญหาเรื่องด้านการเงินครับ ก็เลยไม่ได้ขายก็ถือว่าเป็นโชคดีครับ จะได้ ใช้เที่ยวในวันสงกรานต์แต่คันนี้ก็ยังขายอยู่นะครับเผื่อเพื่อนๆสนใจก็ทักไลน์มาได้ครับ เรามาดูวันนี้ จะเอาของขึ้นเตรียมตัวไปเที่ยวพิจิตรครับ 4 คืนจะ เปิดแอร์นอนทุกคืน ก็คือ จะใช้แบตเตอรี่ 280 แอมป์สลับกับใช้ไฟบ้านนอนสลับกัน คืนแรกจะนอนไฟบ้าน คืนที่ 2 จะนอน ใช้ไฟจากแบตเตอรี่ แล้วก็สลับกันไปเรื่อยๆ ก็จะทำให้เราสามารถใช้ แอร์ได้ทุกคืน ตัวนี้ อุปกรณ์ของที่เตรียมจะเอาขึ้นรถครับ อันนี้จะเอาไปทำบุญครับ ถังน้ำแข็ง ถังแก๊สครับ ตัวนี้จะเป็นข้าวสารครับ เต็นท์สำรองครับ เผื่อมี คนเพิ่มไปด้วย ตัวนี้ไฟ LED อันนี้กล่องอุปกรณ์เครื่องครัวครับ ตะเกียง สายไฟ สกูตเตอร์ เก้าอี้ เต็นท์อาบน้ำครับ พวกนี้เราจะเอาขึ้นรถทั้งหมด รอดูครับว่า จะเก็บได้ยังไง จะเก็บให้เป็นระเบียบได้หรือไม่ ครับผม รอติดตามครับ ครับตอนนี้ก็ขนของเรียบร้อยเหลือแต่สกูตเตอร์ครับ เอาขึ้น สุดท้าย ของอยู่ด้านหลัง เต็มพอดีครับ ด้านหน้า จะเอาไว้ตะเกียงครับ ตัวนี้ของด้านหลัง นี่ถังแก๊สครับ อุปกรณ์เครื่องครัว ตู้เย็นนี่จะเปิดใช้ไฟแบตเตอรี่นะครับ ตลอด 24 ชั่วโมง ตัวนี้วางไว้ด้านบนหมด เวลานอนผมจะ เวลาเดินทางจะขยับตัวนี้ออกมาให้มันเป็นแผ่นเต็มนะครับ ลูกจะได้นอนไปสบาย ตรงนี้ตำแหน่งวางสกูตเตอร์ครับ เหลือแต่ปูผ้าปูที่นอน แล้วก็เอาสกูตเตอร์ขึ้น ก็พร้อมออกเดินทาง แล้วก็เอาเสื้อผ้า ใส่ไว้บริเวณนี้ ครับ มีตู้เสื้อผ้าจะเป็น2ช่องครับ ตู้เสื้อผ้า ตัวนี้ก็ใส่เสื้อผ้าได้ โอเคครับ พรุ่งนี้พร้อมออกเดินทางกันแต่เช้า 8 โมงเช้าครับผม ครับผมพร้อมออกเดินทางแล้วครับ นี่ครับ จัดเต็มแบบนี้เลยครับ อาเจ วันนี้เราจะไปไหนกันคะ ไปเที่ยวไหนลูก ฮะ ตรงๆครับ วันนี้เราจะไปเที่ยวไหนครับ ครับผม เราจะไปเที่ยวพิจิตรกันนะครับ รอติดตามครับ ถึงประมาณเย็นๆครับวันนี้ ถึงจุดแวะพักครับ อุทยานแห่งชาติน้ำหนาว แวะพักทานข้าว ใช้เวลาอยู่ 5 ชั่วโมง จากอำเภอสมเด็จมา น้ำหนาวครับ วันนี้เราจะมากินข้าวป่า เตรียมอาหารมาด้วยครับ เป็นยังไงลูก สบายไหมคะ สบาย นอนมาเลยใช่ไหมลูก ต่อสู้กันมา วันนี้รถค่อนข้างเยอะครับ ช่วงเทศกาล บรรยากาศทางเข้าน้ำหนาวครับ มากินข้าวป่ากันครับ วันนี้มีเมนูอะไร หมูยอ ไก่ทอด หุงข้าวมาในรถครับ แล้วก็ปลาเค็ม อาหารง่ายๆครับ ทานอร่อยอร่อย มีน้ำ มีห้องน้ำด้วยนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวจะเดินทางต่อครับ ไปพิจิตร วันนี้ใช้ไฟ 220 เปิดแอร์นอนนะครับ นอนทั้งหมด 5 คน นี่เลยครับ นี่เลยครับ ลูกสาววันนี้ได้นอนข้างล่างครับ ตัวเล็กนอนได้ครับ นอนได้ทั้งหมด 5 คน อุณหภูมิตอนนี้เอาไว้ข้างล่าง 5 ทุ่มครับ 21 องศา ตั้งรีโมทไว้ที่ 25 องศาครับ ใช้งานได้ดีครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เปิดแอร์จากแบตเตอรี่ครับ ตอนนี้ก็กำลังชาร์จไฟ แต่ว่าตอนมาก็ใช้ไฟไม่เยอะครับ ตอนนี้ได้ 13.7 โวลต์ เต็มที่ก็ 14.2 อ่ะ นอนได้แล้วลูก เมื่อคืนจอดนอนที่นี่ครับ พิจิตรอยู่ในเมืองบ้านภรรยาครับ เปิดแอร์ทั้งคืนโดยใช้ไฟ 220 ตอนนี้เด็กๆตื่นแล้วครับ
ในนั่นได้
8:30แล้ว วันนี้จะเดินทางไปเนินมะปราง แคมป์หมาบ้าใจดีครับ ตัวนี้แอร์ทำงานได้ดีเลยครับ เสียบปลั๊ก 220 ครับ เดี๋ยวช่วงเที่ยงออกเดินทางครับ เนินมะปราง วันนี้เราพักที่นี่ครับ แคมป์หมาบ้าใจดี สวยมากมายครับ วิวเขา นี่เลยครับ วันนี้ก็มีคนมาพัก 3-4 กลุ่มครับ อากาศตกกลางคืนมาก็เริ่มเย็นขึ้นครับ วันนี้นอนดูภูเขาแบบนี้ครับ มาไม่ผิดหวังครับ เนินมะปราง มีสถานที่กางเต็นท์และจุดจอดนอนรถบ้านหลายแห่งครับ บริเวณนี้กำลังเกิดใหม่ก็มี เหมือนภาพวาดเลยครับ สวยมาก นู่นครับ รถบ้านเรา จอดอยู่โน่นนะครับ ใกล้ห้องน้ำครับ ค่าใช้จ่ายคนละ 100 บาทครับ ถ้าไฟก็ 30 บาทต่อเต็นท์แนะนำเลยครับ สวยมากๆครับผม ครับ ตอนนี้เราติดตั้งรถเตรียมนอนเรียบร้อยครับผม บริเวณหมาบ้าใจดีครับ เนินมะปราง นี่ครับ เด็กๆที่มาด้วย สนุกสนานกันใหญ่ ครับแคมป์หมาบ้าสวยงามมากครับ มาทั้งหมด 6 คนครับ มีเต็นท์สำรอง วันนี้เราก็จะนอน เปิดแอร์ ให้ได้สัก 7 ชั่วโมงครับ ก็คือทริปนี้จะนอนแอร์ทุกวันสลับไฟ 12 และ 220 ไปเรื่อยๆครับผมทำให้นอนได้ ทุกวัน ครับตู้เย็นก็ใช้งานได้ครับ
กินหมูนะกินหมูครับ
วันนี้ก็เมนู หมูกระทะครับ บริเวณแคมป์สวยงามมากครับ รอติดตามครับกลางคืนเราจะถ่าย ให้ดูว่าเวลาเปิดไฟแล้วจะเป็นยังไงครับผม เมนูคืนนี้ครับหมูกระทะ
เฮงโซ
หมูกระทะไฮโซกับวิวสวยๆบรรยากาศแคมป์ครับ
ก็มาม่ามาลวกแล้วก็ใส่เศษใส่
Very good
ลวกในนี้
สุดยอด
เดี๋ยวไม่ทันกินเลย
กับไฟ
อร่อย
สว่างตาแตกสนใจติดต่อ คุณจิ๊บพัทยาได้ครับกล่องไฟจิ๊บจิ๊บ
ก่อนไปจิ๊บจิ๊บไปดูเขาขาย
ตัวนี้
หนูจะเอาอะไร
ไฟ LED ครับ
ตรงจะไปเอาอะไร
น้ำ อะไรของหนูวะ
กลางคืนครับ ทางเจ้าของที่ว่ายุงเยอะครับก็เลยต้องเตรียม ใส่มุ้งไว้ แล้วก็ไม่เปิดไฟเดี๋ยวยุงเข้า
ไม่ได้เดี๋ยวต้องดีเจเพลงนะทุกคน ย่า
ประมาณ 4 ทุ่มครับเปิดแอร์
พ่อครับ จะเป็นยังไงครับ
7 ชั่วโมงครับ
ช่วยกันเข้าข้อด้วย
ไฮไลท์อีกอย่างครับ เด็กสนุกผู้ใหญ่สบาย
มาริโอ
เอาดิสนได้เลย นะครับสบายมากเลยครับ สบายมาก
จอ 200 นิ้วครับ
ชื่นใจ
ลุย
เล่นเกมได้ดูหนังได้
ตอนมา
ติดไว้ข้างรถเลยครับ
สวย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 
ไปเข้าไปเข้าไปเข้าไป
เอ้ยมันจะลอยแบบนี้แหละ
เข้าไปเข้าไปเจ้าแพนกวิน
น้องเป็นน่ารัก เล่นสมัครสมัคร
เร็ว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 
เพื่อนเสียง
เร็วเร็วเร็วเข้าแล้วเข้าแล้วเร็ว
ป้าตั้งไว้เลย ตั้งไว้เลยอะ
กำลังจะเตรียมตัวนอนครับ ตอนนี้เปิดแอร์เรียบร้อย อุณหภูมิภายในตอนนี้เหลือ 22 องศา ก่อนหน้านี้ 27 องศาครับ ขณะนี้เวลา 21:47 น.ตรงๆ ก็กำลังจะนอนเหมือนกัน ไปนอนลูก 96% ครับ 13.3 โวลต์วันนี้ครับ ใช้แบตเตอรี่ 100% ครับวันนี้ รอติดตามครับ จะตั้งเวลาไว้ 7 ชั่วโมงครับ บรรยากาศตอนเช้าครับ ดีมากๆเลย เมื่อคืนนี้ว่าจะเปิดแอร์ 7 ชั่วโมง ตื่นมาตี 5 เพิ่มไปอีก 3 ชั่วโมงครับ เป็น 10 ชั่วโมง ตอนนี้หุงข้าวไปด้วย อยู่ที่ 12.8 โวลต์ครับ 82% กลับไปก็จะไปชาร์จ แล้วก็ ใช้ไฟ บ้านเปิดแอร์ นอนในรถ อีกหนึ่งคืนวันนี้ เด็กยังไม่ตื่นครับ ตอนนี้ 25 องศาครับภายในกำลังนอนสบาย ยังเช้าอยู่ คนอื่นก็ทยอยเก็บเต็นท์ไปแล้ว โอ้ติดใจวิวที่นี่เลยครับ สวยมากๆ ดูครับ แคมป์หมาบ้าใจดี มีโอกาสมาเลยนะครับ หุบเขาล้อมรอบ ค่ำๆมี รถนอนมา เพิ่มอีก2 คัน จะมีลานจอดอีกครับ ครับมีมา2 คัน เดี๋ยวสักพักก็เก็บของกลับพิจิตรครับ ถึงอุทยานทุ่งแสลงหลวงครับ สะพานสลิง วันนี้เล่นน้ำไม่ได้ครับ แต่จะไปนอนหนองแม่นาครับอันนี้ทางผ่านก็เลยแวะมาดู เมื่อวานนี้เปิดแอร์นอน จากไฟบ้าน วันนี้จะเปิดจากแบตเตอรี่ครับ นี่ครับสะพานสลิง เจ้าหน้าที่บอกไม่ค่อยเหมาะกับ รถนอนให้แนะนำไปนอนที่ หนองแม่นาครับ เมื่อวานนี้ก็ฝนตก ห้ามลงเล่นน้ำครับ ก็มีคนมากางเต็นท์ 2-3 หลังครับ เดี๋ยวเราจะไปต่อที่ หนองแม่นากันครับ ถึงทุ่งแสลงหลวง หนองแม่นาแล้วครับ วันนี้ คงไม่ได้เปิดแอร์นอนเพราะว่าอากาศ กำลังเย็นสบายครับฝนเพิ่งหยุดตก อากาศดีเลยครับ แต่ว่าถ้าดึกๆร้อนก็ เปิดได้ครับ นี่ครับ สวยงามมากเลย มาทริปนี้เจอแต่ วิวสวยๆครับเนินมะปรางก็สวย ทุ่งแสลงหลวงก็สวย คนก็ มากันเยอะครับ หยุดยาว ตรงที่นี่กับ ที่เนินมะปรางหนูชอบตรงไหนลูก ชอบตรงไหนมากกว่ากันครับ
ที่นี่มันมีกวาง
ที่นี่มันมีกวางอ๋อเห็นกวางด้วยอาเจ๊ชอบที่ไหนลูกชอบที่นู่นทำไมถึงชอบที่นู่นล่ะลูก
ที่นู่น ไม่รู้
เอ
ที่เดินเล่นก็เยอะ
มันมีที่เดินเล่นเยอะมันมีค้างคาวแต่ที่เราไม่เห็น
มันมีค้างคาวแล้วก็มีสะพานให้เดินด้วย
หนูก็ชอบที่นั่นเป็นแบบสน มันมีสะพานให้เดินเล่น
รอดูครับคืนนี้จะได้เปิดแอร์หรือเปล่า แต่แนวโน้มว่าคงจะไม่ได้เปิดละครับผม เมื่อคืนนอนอากาศเย็นสบายเลยครับก็เลยไม่ได้เปิดแอร์ อุณหภูมิอยู่ที่19องศา เปิดแต่พัดลมดูดอากาศ ได้นอนห่มผ้าเลยครับ ตอนนี้เช้าแล้ว9โมงแล้วครับ ยังเย็นสบายอยู่ อาหารก็ทานเรียบร้อย เดี๋ยวก็ จะเก็บอุปกรณ์แล้วก็ เดินทางกลับบ้านทริปนี้ถือว่าประสบความสำเร็จครับไป2ที่วิวสวยทั้ง2แห่ง บรรยากาศดีทั้ง2แห่ง นอนเปิดแอร์ได้นอนเย็นๆได้ เดี๋ยวจะกลับไปสรุปกันอีกทีนึงครับผม ครับผม EP นี้ก็จะเป็น EP การใช้งานรถนะครับ หลังจากทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เริ่มต้นก็คือ อัตราการกินน้ำมันของรถคันนี้นะครับ รถคันนี้เป็นเครื่องดีเซล 2005 คอมพิวเตอร์ อัตราการกินน้ำมันเติมน้ำมัน B7 จะกินน้ำมันอยู่ที่กิโลละ 2 บาทนิดๆครับ ก็เฉลี่ยแล้ว 12.8 กิโลต่อลิตร ความเร็วที่ใช้งานอยู่ที่ 80 ถึง 100 เดินทางจากอำเภอสมเด็จไปพิจิตรประมาณ 500 กิโล เดินทางไปแล้วก็ไปจอด แล้วก็กลับมานอนเนินมะปราง แล้วก็กลับไปพิจิตรไปนอนอีก1คืน แล้วก็เดินทางกลับมา ทุ่งแสลงหลวง แล้วก็กลับมาอำเภอสมเด็จ รวมระยะทางอยู่ที่ 1,200 กิโล เติมน้ำมันไป 2,500 บาท เฉลี่ยแล้วก็ประมาณ 2 บาทนิดๆครับ ส่วนเรื่องการใช้เครื่องปรับอากาศกับแบตเตอรี่ 280 แอมป์นะครับ จากการทดสอบใน EP ที่แล้วได้ประมาณ 24 ชั่วโมง ก็เนื่องจากอุณหภูมิภายนอก มันไม่สูงมากก็คืออยู่ที่ประมาณ 23-25 องศา ก็เลยทำให้ ใช้งานจากแบตเตอรี่ได้ระยะเวลานานพอสมควร แต่คราวนี้เป็นการใช้งานจริง คือการใช้งานจริงนี่เวลาออกเดินทางรถเรามีตู้เย็นนะครับ ผมก็จะ ใช้งานตู้เย็นไปด้วย การออกเดินทางก็คือจะเสียบตู้เย็นไปเลยครับผม เสียบไปพอไปถึงจุดหมายที่มีไฟก็ใช้ไฟ 220 สลับกัน แล้วก็กลางคืนในคืนแรกไปพิจิตรก็จะใช้ไฟ 220 ซะก่อน เพราะว่ามีไฟให้ใช้ แล้วก็ชาร์จแบตเตอรี่ไปด้วยให้มันเต็ม หลังจากคืนแรกเรานอน ที่มีไฟ คืนที่2ไปนอนเนินมะปราง จะใช้ แอร์จากแบตเตอรี่ สามารถเปิดได้ 10 ชั่วโมงครับผม โดยที่เสียบตู้เย็นไปด้วย แล้วก็ใช้ไฟแสงสว่างทั่วไป ก็ผ่านไปได้ด้วยดี กลับมาพิจิตรเราก็ใช้ไฟบ้านต่อ แล้วก็นอนอีกคืนหนึ่ง ช่วงนั้นเราก็ชาร์จไฟไปในตัวด้วย วันต่อมาก็ไปนอนที่ทุ่งแสลงหลวง กะว่าจะเปิดเครื่องปรับอากาศนอน แต่ว่าอากาศเย็นก็เลยไม่ได้เปิดเครื่องปรับอากาศ แต่ก็เสียบปลั๊กตู้เย็นใช้งานได้ปกติครับผม สรุปแล้วระยะเวลา 4 คืนสามารถนอนเปิดแอร์ได้ ปกติสลับกับการใช้ ไฟ 220 ร่วมด้วย ก็คือเราสลับกันอย่างนี้ทุกวันเราก็จะสามารถนอนเปิดแอร์ได้เกือบทุกคืน แต่ว่าถ้าไป 2 คืนติดต่อกัน แล้วก็จะนอนแอร์เราก็ ไม่สามารถที่จะใช้ตู้เย็นได้ เพราะว่า ตู้เย็นนี้ก็กินไฟพอสมควรครับผมเราจะต้องเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งครับผม ส่วนเรื่องรถนะครับ ความ balance รถก็ปกติครับ ก็เหมือนกับเราขับรถตู้ทั่วไป แต่บรรทุกน้ำหนัก เทียบซะว่าคนนั่งประมาณ 5-6 คน ขึ้นเขาค้อก็ได้ปกติอัตราเร่งก็ค่อนข้างดีครับผม จะมีภายนอกก็จะมี ยางปัดน้ำฝนที่ยังไม่ได้เปลี่ยนพอดีฝนตกครับ ก็เลยรู้ว่าที่ปัดน้ำฝนเริ่มสึกแล้ว เริ่มเสื่อมแล้ว แล้วก็ออนนิ่งด้านนอกครับ จะต้องใช้ 2 คนเวลาเก็บหรือกางจะได้สะดวก ถ้าเรา ทำคนเดียวก็จะเหนื่อยหน่อย เพราะว่าความสูง มันสูงจากตัวรถ มาก ฉะนั้นเวลาเก็บก็ จะต้องมีเก้าอี้ด้วยครับผมจะต้องพกเก้าอี้ไปด้วย ส่วนภายในก็ ไม่มีอะไรที่จะต้องเปลี่ยนแปลงครับผม อุปกรณ์ ที่ขนไปก็สามารถ เก็บไว้หลังรถได้ เหลือเฟือครับ ภายในรถก็เก็บสกูตเตอร์ แล้วก็กล่อง ใส่อุปกรณ์เครื่องครัวนิดหน่อยก็คือ ใช้งานได้ค่อนข้างจะโอเคครับผม แอร์เวลาขับไป ก็ภายในก็เย็นปกติครับ อย่างอื่นก็ ไม่มีอะไรให้เปลี่ยนแปลงถือว่า หมดแล้วครับคันนี้ตอบโจทย์การใช้งานจริงสำหรับครอบครัวได้ ยังไงก็ติดตาม EP ต่อไปกันด้วยนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วย ขอบคุณมากครับ